ดอกเห็ดจังไดงามคักงามแน่ดอกใหญ่พร้อมโอ้ ได้เป็นถ้วยเห็ดจังไดมางามคักงามแน่ ดอกเห็ดพี่น้องโอ้ พุ่นนะ เห็ดโยคาดอกบักใหญ่พุ่นนะ กาสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้ก็มาพอกับอีสานบ้านดุงกับยายบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง วันนี้ยายสิพามาหาเห็ดยูคาคือเก่าล่ะมาหาน้ำหน้าปังของยาย มาลุ่นมาตามเบิ่งน้ำกันพี่น้อง หากะหาหมองเก่าหมองเดิมพี่น้องน้ำคันนาคันเก่า น้ำเลาะหน้าปัง ได้พอแกงบ่ มานี่มาพอดอกหนึ่ง ปาดจน จนเฒ่า ลงก่อนเอาได้บ่ โอ้ ได้พอได้แกงอยู่พี่น้อง ดอกแรก ดอกบานๆ ปาดพี่น้อง เห็ดโยคาดอกบักใหญ่พุ่นนะ อันนี้มาพอดอกบักใหญ่พี่น้องโอ้ยกระตายายขวม ได้เห็ดดอกหนึ่งแล้ว ปาดดอกเห็ด สอขาเอาก่อนพี่น้อง ขาเพิ่นใหญ่ โอ้ขี้ดินออกย่างคัก เห็ดอึดเห็ดย่ามเหลียง เดือนมกราคมปี หกเจ็ดเด้อจ้ะพี่น้องท้ายๆเดือนนี่แหละ สองดอก ย่างลงมาหาทางไต่น้ำพี่น้อง มาตีนคู่ อุ้ย เท่าซ้ำพี่น้อง เอาอะไรเลย บ่ได้บ่ได้ เท่าเท่า โอ้เสียดายได้บ่ได้มาเบิ่งเมื่อวาน เป็นดอกนึงน้อยๆมื้อหน้ามีรุ่นเด้อจ้ะพี่น้อง มาลุ้นน้ำยาย โอ้ยางมันมาพอพี่น้อง ปาดสองดอกงามๆโอ้สี่แค่ดอกสองดอกนึงน่ะ ปาด แม่นบ่มาเบิ่งเนาะมื้อนี้ เกือบเฒ่าเกือบบ่ได้กินเลย มาเก็บเห็ดตอนเช้า หลังจากที่หลานไปโรงเรียนแล้วพี่น้องส่งหลานไปโรงเรียนแล้วก็ กินข้าวง่ายแล้วก็ออกมาหน้ามาเก็บเห็ด มาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำมาทงไห้ทงหน้า หมองมีมี ห้าดอก เก็บไปแล้วสองดอก ดอกหนึ่ง ดอกงามสวยๆ โอ้ยดอกนี้ก็เถา นี่ดอกเดียว ยังหามาทางนี้พี่น้อง หลังจากที่ขึ้นมาจากทางใต้ หาอยู่ทางใต้เด้ หาหกเก็ดดอก นี่คือดอกบานๆเราจะพามาหาเบิ่งทางนี้สักก่อน ทางนี้ลังเทือก็ออกหลายหลาย พี่น้อง โอ้ยฝนตกใส่เห็ด มีแต่ขี้ดิน ก็แกงได้อยู่พี่น้อง ดอกนี้ แกงใส่กันเลย ดอกนี้พี่น้อง เป็นตาฮักนี่สองดอกนี่บ้านได้ไง นี่ให้เก็บอยู่เรื่อยๆแต่ว่ากับบ่ใครหลาย คือยามฝน พออีกแล้วพี่น้อง ดอกนี้เป็นยังไง น้ำท่วมพอได้อยู่ พอได้ตื่นกันพี่น้อง หลังจากที่มาแต่คู่นั่น มาแต่คู่ทั้งนั้น ยายกะมาหาทั้งพี่พี่น้อง มาหาคู่นี้กะ พอทันใดจักดอกอยู่ คู่นั้นก็ได้มาซ้ำนี่ล่ะจักถ้วยนะพี่น้อง หลายเติบ มาลุ้นมันคู่นี้ว่าสิมีสิหมานบ่ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซะก่อนยามมื้อเช้า เช้าๆก็สวยเติบอยู่ดอก พี่น้อง ทงให้ทงหน้าอีสานบ้านดุงกับยาย หน้าปังเด้อจ้ะ ปีหกเจ็ดมาเก็บเห็ดน้ำหน้าปัง โอ้ยเน่าสำพี่น้อง น้ำอมอมน้ำฝนตกห้ำ ดอกสีม่วงม่วง อย่างสวยงามด้วยคุณนะ โอ้ย โอ้ย หัวหลุดซ้ำ โอ้มันค่ายหักไหม แล้วดอกนึงหวานได้ไง โอ้ยพี่น้อง หัวหลุดซ้ำ เอาได้คือเก่า น้ำเซ ก่อนฝนที่ตกยายกระสูบน้ำใส่เข่าเต็มข้างหน้า น้ำก็ได้มาเซ ก็ได้อยากเปื่อย หากเพิ่นก็อยากเปื่อยจักหน่อย จอดรถทั้งขั้นคู่ได้เลยพี่น้อง อย่างหาน้ำมูนี่ล่ะ โอ้มาพอดอกดีบักใหญ่ ปาดที่โทษนะ โอ้ ได้เป็นถ้วย ปาดดอกเห็ดพี่น้อง ปาดออกประมาณนี้เลย มีแต่ขี้ดิน โอ้ ได้เป็นถ้วยหน่อย ดอกหน่อยกำลังเกิด ดอกตีนน้ำ แดดห่อนๆแดดเพิ่น ฝนตกมาใส่เธอเพิ่นเกิดเติมกันพี่น้อง แต่ยากจะเป็นอีกสองดอกมันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดก็เลยบ่ทันได้เก็บ เอาไว้ถ้าเก็บมือหน้า ดอกนี้พอเอาได้บ่ โอ้เอาสักก่อนพี่น้อง ได้เห็ดหน่อยยันบ่ได้พ่อแกง เอาสักก่อน ดอกนี้จะถือว่าบ่ทันได้ใหญ่ปานใด น้องดอกบักใหญ่ ดอกนึงพี่น้องดอกน้อยๆมาพี่ก็มีอีก เด็ดซองพี่น้องมาเก็บเห็ดยามมื้อเช้า ต่อมาก็สวยเติบมันก็เป็นสี่โมงสามโมงสี่โมง ก็สวย แล้วมาเก็บตอนเที่ยงหรือว่าบ่ายนี่สิไข่แน่ ห่มยูค่ามาพอดี พี่น้อง เห็ดยูค่ากำลังออกพุ่นนะ โอ้ยดอกนี่เกือบเน่า ว้าวพี่น้อง ว้าวเห็ดยูค่ากำลังออกพุ่นนะ โอ้ย ออกเป็นโงนเลยพุ่นนะ ดอกอย่างงามเลยพุ่นนะ ป๊าดเห็ดยูคาพี่น้อง เห็ดยูคายายกำลังออก พูดนะ ออกกินน้ำเลาะหน้าปัง เดี๋ยวพี่น้องจุ่มนึงน่ะ ว้าว ออกมานี่หลายจุ่มแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งรอบไหม จะได้หลายบ่ ว้าว มัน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  มาลุ้นมาตามเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องว่าจะได้จำได้ รอบหน้า หามาเรื่อยๆพี่น้องได้หม่องละดอกสองดอก เกิดหลายเติบเลยแต่ว่าบ่ท่านในไง โอ้มานี่ก็มาพ้อ ปาด ยางคักเลยกำลังน้อยๆพี่น้องพุ่นนะ ปาด เห็ดใหญ่กำลังออกอย่างคักเลย นั่นมาพ้อดอกนึงพอได้เก็บอยู่พี่น้อง ได้ตื่มกัน ปาดเกือบเน่าอุ้ยขาเอาบ่ได้เลย เน่า ขาเน่าพี่น้อง น้ำเสียยายสูบน้ำใส่เข่า สูบจนท่วมข้างหน้าก็เลยมาเซ เซเห็ดก็เลยเน่าซ้ำ บ่ฮู้ว่าเห็ดออกหลายป่านนี้ บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อแล้วว่ามันเห็ดบ่ออกว่ามันเศร้าออก แบบนี้พอได้เก็บอยู่ ป๊าดพี่น้องมาพ้ออยู่นี่ มาพ้ออยู่นี่บ่ทันได้ใหญ่ พุ่นน่ะ โอ้ยอย่างหลายเลย ถ้าเบิ่งรอบหน้าเด้อจ้ะพี่น้องยายสิได้เฮ็ดเป็นตาบ่ พอดอกน้อยๆจังสิหลายอยู่ หลายคักหลายแน่ออกงวดนี้ พอดอกใหญ่เติบ ดอกใหญ่เติบกะบ่ใครได้หลาย มีแต่ดอกน้อยๆหลายๆกำลังเกิดพี่น้องก็จะได้พ่อแกงแล้วเด้อจ้ะ โอ้ยพี่น้อง เอาได้บ่มันก่อน โอ้ก็ได้อยู่ ตัดขาออกสีหลายๆขากับบ่ทันได้เน่าดอกดอกกับบ่ทันได้เน่า อุ้ยดอกนี่เน่าดอกพี่น้องจุ่มน้ำมันสิปาดให้เบิ่งนั่น เน่าแล้ว อีดอกนึงก็เน่า ได้บ่ได้มาเบิ่งว่านนี่ พี่น้องสองดอกนี่จะแม่นใหญ่คัก โอ้โหพุ่นน่ะ โอ้ยคักอีหลีเด้ เฮ็ดจะได้มันดอกใหญ่คักเลยแน่ ดอกหนาๆอ้วนๆ ขมเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดขม ผู้ใดบ่มักขมก็คือกินบ่ได้เลยล่ะ ผู้ใดมักขมก็ว่าแซ่บ อุ้ย สองดอกนี่แม่ พออีกสองดอกพี่น้อง ดอกบักใหญ่ ดอกใหญ่ๆหนาๆสอขาเอาก่อน ขาใหญ่ขาอ้วนคัก ขาอวบคักพุ่นน่ะ เพิ่นได้กินน้ำอยู่ตีนน้ำออกเริ่มตีนน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นมีน้ำถ้าแห้งแล้งเพิ่นก็บ่ออก ถ้ามีน้ำเพิ่นค่อยออก มันได้สม ว้าวพี่น้อง ตุ่มจุ่มนี่ย่างคักเลย พุ่นน่ะ โอ้ยย่างคักย่างคัก ออกคักออกคักออกคักจุ่มนี่พี่น้อง มาหลุดมาหลุดมืออื่นมืออื่น โอ้ ออกน้ำหูหนูเด้อพี่น้องบาดนี้ โอ้ย ขาปะไดซ้ำ แกงได้คือเก่าพี่น้อง ดอกแข็งอยู่ โอ้พี่น้อง อีกก่อนว่าสิเน่าบ่ เน่าย้อนน้ำแซ่ เอาได้บ่ โอ้ได้อยู่พี่น้องดอกแข็งอยู่ เปลือกมันมามาเบิง ว่าจะเห็ดบ่ออกเศร้าออกว่าสั่น พออีกจุ่มหนึ่งพี่น้องกำลังเกิด กำลังหมดดินขึ้นมาพูนะ อย่างหลายเลยพูนะ จอนเอาเด้อพี่น้อง ดอกใดใหญ่ ค่อยเอา ดอกน้อยๆก็เอาไว้ตะเก็บมือหนาสักก่อน ดอกเห็ดจังไดมางามคักงามแน่ พี่น้อง ดอกนี้เป็นเอาวะ บ่ทันได้เอาดอก มานี่พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งอันนี้น้ำยายมันโอ้ยเห็ดอยู่บ้านเนี่ย ดอกใหญ่คักแท้พูนะ พูนะพี่น้อง ปาดเห็ดแม่ โทษโทษ แดดส่องเหลี่ยมตาพี่น้อง ดอกเห็ดเห็นบ่ อุ้ยดอกนี่ เอาอยู่บ่น้อโอ้ยบ่เอาพี่น้อง เพิ่นแก่แล้ว แก่แต่เอาไปเฮ็ดเสือซั่นซะ บ่ทันแต่ว่าแข็งดีอยู่เดะแต่ว่ายายบ่เอา อุ้ยดอกเห็ดไง ดอกเห็ดจังได๋งามคักงามแน่ดอกใหญ่พร้อม ได้จังสิกล้ากินเนาะคือใหญ่แท้เนาะพี่น้องเอ้ย ต้มแล้วมาแช่น้ำเกลือเด้อจ้ะพี่น้องก็จังสิบ่ขม ขมคือเก่าแต่ว่าก็บ่ขมหลาย แช่น้ำเกลือเอาเกลือไปตัด แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกนี้พี่น้องเอาซะก่อน ดอกอ่อน ก็มาสรุปผลงานของยาย วันนี้ยายพาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดผึ้งขมพี่น้องน้ำหน้าปัง หน้าปังของยายเอง ได้แค่นี้ละจ้ะพี่น้องได้บ่พอ บ่พอเต็มตาสามสิบประมาณครึ่งตานี่ละ เบิดมองหาแล้วเพิ่นกำลังออกพี่น้อง ออกหลาย ออกหลายคักรอบต่อไป ถามมาลุ้นมาตามเบิ่งนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ว่ารุ่นต่อไปนี้ยายสิ ได้เห็ดยูคาหลายบ่พอเต็มตาสองตาบ่ หรือว่าออกหลายคักพี่น้องดอกน้อยๆก็หลาย ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ยายนำแน่เพื่อมาเป็นกำลังใจให้ยาย เฮ็ดคลิปใหม่ๆเบิ่งต่อไปพี่น้องมาลุ้นมาตามเบิ่งเห็ดยูคานำยาย กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อจ้ะพี่น้องสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยาย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์จ้ะพี่น้อง การติดตามขอบคุณหลายๆจ้า เข้าบ้านก่อนพี่น้องมาเนี่ย